ไม่นานนะมาพบไอ้ การขยายสูตรการนอน สีหไสยาสน์แบบ หมอศักดา คือเมื่อก่อนเราสีหไสยาสน์ก็คือนอนเอาตะแคงขวาเอามือขวาค้ำศีรษะใช่ไหม ลองนอนดูสินอนได้ไหม นอนไม่ได้ใช่ไหม แต่พอมาสูตรหมอศักดานอนตะแคงขวาเหมือนกันแต่ยื่นมือขวาออกไปข้างหน้าประมาณสี่สิบห้าองศา แล้วขาขวางอนิดหน่อยขาซ้ายตรง เอามาลองทำดูโอ้ปรากฏว่า เมื่อก่อนนี้เอามานอนกรนประจำใช่ไหมปัญหาเรื่องนอนกรนแก้ไม่ตกหลังจากมาใช้วิธีนี้ถูกต้องนอนกรนหายไปเลย นะเพราะอะไรเพราะว่านอนท่านี้ตามหลัก สูตรของหมอศักดาบอกมันทำให้ออกซิเจนเข้าสู่ระบบ ลมหายใจได้เต็มที่ แล้วทำให้การ อวัยวะส่วนใดส่วนที่มันหย่อนลงเพื่อไปบล็อกลมหายใจเข้าออกเนี่ยมันไม่มีเพราะออกซิเจนมันมันแรงพอ พิสูจน์ดูปรากฏหนึ่งหลับสนิทสองหลับไม่นานก็ตื่นก็หลับเต็มที่สามก็หลับง่าย เออใช้ได้ ดังนั้นที่เขาบอกว่านอนตะแคงขวาสีหไสยาสน์ทำไมต้องคำว่าสีหะ ทำไมใช่ว่าตถาคตะหรือมนุสสไสยาสน์มนุสาไสยาสน์ หรือตถาคตะไสยาสน์ทำไมต้องคำว่าสีหไสยาสน์รู้ไหม เพราะมันมีที่ไปที่มา คือราชสีห์เนี่ยเวลา มันก่อนที่มันจะนอนอ่ะมันสำรวจดูก่อนว่ามันนอนยังไงดังผิวมันก็จะเอาขาไปข้างหน้า แล้วหางอยู่ไงมันจะสำรวจก่อน หางอยู่อย่างไรขาอย่างไรหัวอยู่อย่างไรมันก็จะนอนหลับไป ถ้าวันไหนมันนอนมันตื่นขึ้นมาแล้วมันเห็นหัวไปทางหางไปทางขาไปทางนะ มันจะลงโทษตัวเองด้วยการนอนต่อ <laughs> แสดงว่าใช้ไม่ได้ต้องนอนค่อยๆลงโทษตัวเองไม่ต้องไปทำมาหากินแล้วว่างั้นเถอะนอนต่อ ถ้าหากยังเป็นอีกมันก็นอนต่อจนกระทั่งตัวเองหิวละ ที่วันไหนที่มันตื่นขึ้นมาทุกอย่างเหมือนเดิมนะขาซ้ายขวาหางอยู่ที่เดิมนะมันจะดีใจมาก มันก็จะเปล่งก็เรียกสีหนาฏ สีหนาโทเปล่งสีหนาฏเคยได้ยินคำนี้ใช่ไหม บรรลือสีหนาฏ มันก็จะดีใจว่ามันมีสติ มันได้สติมันก็บรรลือว่ามันทำสำเร็จ คำว่าสีหไสยาสน์จึงเกิดขึ้นเพราะคำนี้ พระราชสีห์เป็นสัตว์ที่มี ปัญญามีมานะสูงมาก มันก็เลยดัดแปลงเพราะว่าพระพุทธเจ้าเห็นอาการของฤาษีเอามาใช้ท่านจึงใช้คำว่าสีหไสยาสน์กับตถาคตไสยาเนี่ยอันเดียวกัน คือนอนอย่างมีสติ แต่หมายความว่าหลับไปแล้วไม่ได้หมายความว่า มันมีสตินะแต่ว่ามีสติในการนอน ไม่ใช่นอนอย่างมีสติแต่มีสติในการหลับ ตื่นมาก็ ทุกอย่างเหมือนเดิม แต่ส่วนใหญ่เราตื่นมาเป็นไง เป็นเปตไสยาสบ้าง <laughs> เป็นเขาเรียกเปตไสยาสตื่นมาแล้วไปคนละทิศละทางเลยว่างั้นเถอะหัวไปทางหางไปทางแข้งไปทางขาไปทางไปคนละทิศละทางเขาเรียกเปตไสยาสแต่ถ้าสีหไสยาสก็จะตื่นขึ้นมา เอามาก็ฝึกทำแบบนั้นเหมือนกันฝึกทำ ทำไปทำมาก็อ๋อ ดังนั้นการเจริญสติหลังจากที่เราเคลื่อนไหวแบบนี้เป็นเป็นแล้วเนี่ยมันจะบูรณาการไปสู่การเคลื่อนไหวส่วนอื่นๆของร่างกาย ไม่ว่าหยาบหรือละเอียด มันจะ เก็บการเคลื่อนไหวอามาจึงไม่แปลกใจว่าเพราะเหตุใดการเคลื่อนไหวนี้จึงทำให้เกิดความรู้สึกตัวและเกิดสติปัญญาได้ไว เพราะว่า มันไปเก็บเอาส่วนเล็กส่วนน้อยทั้งหมดอ่ะ ดังนั้นการที่การเคลื่อนไหวเนี่ยจึง มาถึงบอกไม่ใช่เป็นวิธีดีที่ไม่ใช่เป็นวิธีที่ดีที่สุด แต่เป็นวิธีที่ทำต่อเนื่องได้ยาวตามต้องการ เมื่อก่อนเนี่ยเราใช้ลมหายใจนั่งแค่มานั่งสูงสุดแค่สามชั่วโมงเนี่ย ถ้าไม่หลับไปก็คือ เอ่อ ง่วงตลอดเวลา สามชั่วโมงนะที่จะนั่งนิ่งแบบไม่กระดุกกระดิกเนี่ยถ้าหมายความเงียบไปเมื่อไหร่ผมก็หลับไปเรียบร้อยแล้วนั่งหลับอย่างชำนาญ นะเคยเป็นแบบนั้นถ้าไม่หลับก็ง่วงอยู่ตลอด ไม่มีประโยชน์ ถึงจะเข้าฌานได้ก็ไม่มีประโยชน์ ฤาษีชีไพรที่พระพุทธเจ้าท่านไป เรียนรู้ด้วยกับทั้งสองท่านใช่ไหมอุทกดาบสอาราธดาบสท่านบอกไม่ใช่ทางไปทำเข้าสมาธิขั้นสูงสุดเป็น ถึงฌานที่แปด เนวสัญญานาสัญญายตนะครึ่ง รู้ครึ่งไม่รู้เนี่ยก็ไม่มีประโยชน์ว่า เพราะว่ามันไม่ได้เป็นไปเพื่อขัดเกลากิเลสหรือเป็นไปเพื่อมรรคผลเป็นไปเพื่อเกิดพลังอำนาจที่เรามาใช้ของฤาษีฤาษีทุกวันเนี่ยการเสกการเป่าคาถงคาถาการมี รู้อะไรพิเศษเป็นองค์เป็นเทพเป็นเจ้าเป็นอะไรรู้อะไรไม่ใช่ทางแห่งพุทธะทางแห่งพุทธะคือมีสติสัมปชัญญะสมบูรณ์เท่านั้น แต่การที่เราไปเออบรรลุอรหันต์แล้วรู้เรื่องไม่ใช่ คุณสมบัติของอรหันต์ทุกองค์เหมือนกันคือมีสติสัมปชัญญะสมบูรณ์ ส่วนใครจะเป็น วิชาสาม อภิญญาหก แล้วก็วิชาสามอภิญญาหกแล้วก็ปฏิสัมภิทาสี่เป็นคุณสมบัติเฉพาะตัว บางคนจบปริญญาตรีมาเชี่ยวชาญด้านวิศวะบางคนจบปริญญาตรีมาเชี่ยวชาญทางด้านวิทยาศาสตร์บางคนจบปริญญาตรีมาเชี่ยวชาญด้านการเกษตรอันนี้คือคุณสมบัติเฉพาะที่แยกมาแต่ทุกคนจบปริญญาตรีวิชาพื้นฐานเหมือนกัน คือสติสัมยา ผู้บรรลุท่านผู้บรรลุหัดจึงแยกเป็นตั้งแต่ตั้งหกใช่ไหม ตั้งหกประเภทเลยประเภทตั้งแต่อะไรอะอุพยัญชนะ เจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติกายสขีทิฏฐิปัตตะสัทธานุสัทธานุสารีธรรมานุสารีตั้งตั้งเจ็ดแปดอย่าง แล้วเขาจะมาในทางไหน แต่ทางวิธีการหลวงพ่อเทียนเนี่ยเป็นได้ทั้งเจโตและเป็นได้ทั้งปัญญา พร้อมๆกันแล้วแต่เราจะ ชำนาญในทางไหนนะ เพราะฉะนั้นอันนี้คือสิ่งที่เรา อันนี้ยังไม่บ่ายโมงหรือบ่ายโมงกว่า ในการนี่น่าสงสัยมันชี้เลขหนึ่งแต่ว่าปิดไปเป็นเป๊ะๆยังยังไม่บ่ายโมงเนาะ ก็จะชี้แจงก่อนที่จะออกไปเดินจงกรมก่อนว่าการเดินจงกรม เที่ยวนี้ถ้าฝนไม่ตกแดดไม่จัดเราอาจจะเดินไกลหน่อยเนาะ แต่ถ้าฝนตกแดดจัดเราก็จะเดินข้างใต้นี้ กลับไปกลับมา หลังจากเดินแล้วเราก็จะกลับมานั่งปฏิบัติร่วมกัน ครึ่งชั่วโมงเดินสักครึ่งชั่วโมงก็พอ ปฏิบัตินั่งร่วมกันครึ่งชั่วโมงแล้วช่วงที่สองบ่ายสองถึงบ่ายสามก็พระคุณเจ้าที่มาด้วยเนี่ยท่านอาจจะที่บางท่าน ท่านจะพูดกับโยมว่าวิธีการปฏิบัติแบบนี้ท่านได้ผลมาอย่างไร มันแก้ไขอะไรได้บ้างเพราะว่าเป็นหลักประกันเป็นสักขีพยานว่างั้นเถอะไม่ใช่มามาพูดเอาเองแล้วมันเป็นอย่างนี้ไม่ใช่นะแต่ท่านเป็นอย่างที่ว่าหรือเปล่าอันนี้ช่วงที่สองนะอาจจะมีพระศรีลังกามาแชร์ให้ฟังด้วยวันนี้นะ แล้วก็ช่วงที่สาม เราก็จะเริ่มต้นที่การทำวัดสวดมนต์ครึ่งชั่วโมงช่วงที่สี่ก็จะเกี่ยวกับการซักตอบถามปัญหา จนเรียบร้อยแล้ว หรือแต่ถ้าหากว่าเราหลังจากแชร์แล้ว ซักตอบถามปัญหาอะไรก็ไม่ได้เดี๋ยวจะฟุ้งซ่าน นั่งฟังนานเกินไป <laughs> เราก็สลับด้วยการเอาวัดสวดมนต์มาเพื่อให้เกิดสมถะ เกิดสมาธิในช่วงนั้นก่อนก่อนที่วิปัสสนานี่มันง่ายต่อการฟุ้งซ่าน เพราะมันสนุกแล้วก็เพลิน แต่สมถะเป็นตัวปราบในเมื่อส่วนไหนวิปัสสนาเกินก็เอาสมถะมาตัด ในส่วนไหนสมถะเกินก็เอาวิปัสสนามาตัดช่วยเหลือซึ่งกันและกันให้เกิดมัชฌิมาปฏิปทาเกิดการสมดุลขึ้นมา ถ้าสมถะมากเกินไป ก็จิตก็แย่ เออกายก็แย่ถ้าวิปัสสนามากเกินไปใจก็แย่ทั้งสมถะวิปัสสนาในอัตราส่วนเท่าๆกันทั้งกายทั้งใจไปได้สบาย นะอันนี้คือว่าทำไมถึงใช้ทั้งสองอย่าง เพราะสมถะใช้เพื่อดูแลทางกายทั้งหมดวิปัสสนาใช้เพื่อดูแลจิตใจทั้งหมด ทั้งดูแลทั้งร่างกายจิตใจด้วยกันประโยชน์สูงสุดก็เกิดขึ้นนะ เพราะฉะนั้นวิธีการเดินพระอาจารย์ เอกวุฒิ เมื่อกี้ไป สาธิตเฉพาะกลุ่มใหม่ใช่ไหมเดี๋ยวนี้คุณต้องสาธิตทั้งสองกลุ่มเลยการเดินจงกรมครับ นิมนต์ครับเข้ามา การเดินจงกรมเพราะว่าท่านเอกวุฒิเดินจงกรมโอ้โหทั้งวันเลยนะท่านจะต้องมีทักษะในการเดินเดินยังไงเดินได้ทั้งวันเลยท่านจะ มา สาธิตให้ดูและชี้แจงให้ฟังหน่อย เมื่อกี้ท่าน สาธิตไปกลุ่มนั้นดู ยืนพูดก็ได้ไม่ต้องเดินไม่ต้องนั่งถ้าเราจะเดิน
เดี๋ยว
อ๋อ
นี่เดี๋ยวที่จะพาเดิน ให้ดู
ก็ส่วนกลุ่มใหม่นั้นอาตมาสอนแล้วกลุ่มเก่าก็ สอน อีกครั้งแล้วก็กลุ่มใหม่ก็ฟังอีกครั้งแล้วกัน การเดินจงกรมไม่ยากนะครับง่ายนิดเดียวคือเท้ากระทบพื้นใจรับรู้แล้วก็เอาตามองข้างหน้านะครับแล้วก็เบิกตากว้างๆหายใจลึกๆคอนเซ็ปต์แค่เท้ากระทบพื้นใจรับรู้เอามือกอดอกก็ได้ไขว้หลังก็ได้ไว้ข้างหน้าก็ได้นะครับวิธีเดินก็เดินเหมือนที่เราช้อปปิ้งหรือว่าเดินธรรมดาไม่ต้องไปเพ่งหรือจ้องมันนะตามองข้างหน้าเท้ากระทบพื้นใจรับรู้สบายๆครับ ธรรมะกับธรรมดามันเหมือนกันนะครับเท้ากระทบพื้นใจรับรู้เท้ากระทบพื้นใจรับรู้ นะครับ สุดปุ๊บก็หยุดนิดนึงก็ค่อยๆหมุน หมุนนะครับ แล้วก็หยุดนิดนึงนะครับแล้วก็เดินเท้ากระทบพื้นใจรับรู้ คอนเซ็ปต์แค่นี้เองครับเท้ากระทบพื้นใจรับรู้ตามองข้างหน้านะครับ สุดทางจงกรมก็หยุดนิดนึงนะครับแล้วก็หมุน ค่อยๆหมุนนะครับแล้วก็หยุด หยุดก่อนนะฮะแล้วค่อยก้าว เท้ากระทบพื้นใจรับรู้ระหว่างเดินอาจจะมีความคิด ความคิดมันฟุ้งซ่านท่านอาจจะหยุดก่อนก็ได้หรือว่ารู้ว่าคิด แล้วก็เดิน ต่อนะครับเท้ากระทบพื้นใจรับรู้ ท่าที่สองก็ถอยหลัง เท้ากระทบพื้นใจรับรู้นะครับ ง่ายๆไม่มีอะไร อย่าไปเครียดหรือเกร็งหรือเซ็งกับมันไม่ต้องไปซีเรียสเดินง่ายๆธรรมะกับธรรมดามันเหมือนกันตัวเดียวกันนะครับเท้ากระทบพื้นใจรับรู้ขอให้เท้ากระทบพื้นใจรับรู้ ไม่รู้ทุกครั้งก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ค่อยๆเดิน นะครับเป็นการฝึกสตินะครับอีกท่าหนึ่ง หลวงพ่อมหาเป็นคนคิดนะแต่อาตมาเอามาใช้แต่ท่านไม่ค่อยกล้าพูดท่านออกข้างเท้ากระทบพื้นใจรับรู้ เวลาท่านเซ็งหงุดหงิดเบื่อเบื่อ ไม่รู้จะทำอะไรมันซ้ำซากก็เอาละอีกท่าหนึ่งก็แล้วกันเท้ากระทบพื้นใจรับรู้ นะครับท่านี้ไม่มีในพระไตรปิฎกนะแต่หลวงพ่อมหาเป็นคนคิดอาตมาเอามาใช้นะครับง่ายนิดเดียวแล้วก็เดินวนไปเรื่อยๆนะครับไม่มีอะไร นะครับเดี๋ยวถ้าใครสงสัยก็ถามเดี๋ยวหลวงพ่อท่านจะพาเดินข้างล่างนะครับขอบคุณครับหลวงพ่อครับ
เพราะนั้นการเดินจงกรมคือบางทีถ้าไม่ไหวจริงๆมาก็คลานคลานจงกรมนะ คือทำได้ทุกสไตล์นะมันขอให้รู้ตัวก็แล้วกันดีกว่ามานั่งคิดฟุ้งซ่านเรื่องโน้นเรื่องนี้ก็คลานไปคลานมาสักพักสองพัก มันเป็นเรื่องสนุกในวิธีการของประเทศมันหาวิธีออกจากความคิดได้ได้เยอะมากแต่ส่วนใหญ่เรายังไม่มี skill มีไม่มีทักษะใช่ไหมมันก็คิดไม่ออกพอคิดไม่ออกก็นั่งง่วงนั่งฟุ้งซ่านอย่างนั้นน่ะซึ่งมันเป็นทางสุดโต่งที่พุทธทางสุดโต่งที่นักปฏิบัติไม่ควรทำสองทางหนึ่ง กามสุขาลิกานุโยคฟุ้งซ่าน สองอัตตกิลมถานุโยคนั่งทรมานตัวเอง นั่งง่วงนี่นั่งสบายหรือทรมานตัวเอง ถ้าไม่ให้ทรมานคุณก็ไปนอนจะให้สบายใช่ไหมเออมีอยู่ครั้งหนึ่ง ที่มาจัดอยู่ที่ แอล เอ ตอนนั้นทีมหมอทั้งนั้นเลยหมอมนตราแกเป็นโรคเบาหวานนะ ก็เดินโรคเบาหวานนี่เวลาไม่ได้พักผ่อนตอนบ่ายนี่แย่เลยเดินหัวซุกหัวซุนเดินไปเซไปเซมาชนหน้าชนหลัง หมอไปนอนหลับได้แล้ว ก็ไปนอนพอนอนสักครึ่งชั่วโมงตื่นขึ้นมาทำได้ยาวเลยเนี่ยตลอดช่วงบ่ายเลยไม่ไม่ง่วงเลยคือบางครั้งเนี่ยเราต้องดูว่าความนิวรณ์ความง่วงความเบื่อความมันเป็นความต้องการของร่างกาย หรือเป็นความต้องการของ จิตหรืออารมณ์ ในนิวรณ์ทั้งห้าตัวเนี่ยตัวง่วงมันจะเป็น ตัวร่วมทั้งกายทั้งใจปัญหาแต่ตัว เพลินตัวหงุดหงิดตัวฟุ้งซ่านตัวสงสัยเนี่ยเป็นเรื่องของใจหมดแต่ตัวง่วงคือถีนมิทะเนี่ยเป็นเรื่องของกายและใจด้วย เช่นกายเรามีปัญหาหนึ่ง หลังทานอาหารเรียกเมาอาหารนะภัตตมัส ภัตตมัสโสเมาอาหารอันที่สอง มีโรคประจำตัวต้องการพักผ่อนอันที่สาม กินทานยาบางอย่างที่มีฤทธิ์กดระบบประสาทระงับประสาทอันที่สี่ การพักผ่อนไม่เพียงพอ อันที่ห้า ไม่ได้หลับไม่นอนทั้งคืนไปทำงาน ก็จะสี่ห้าอย่างเนี่ยเราต้องดูว่ามันเป็นเงื่อนไขไหน แต่ว่าเอ๊ะยาระงับประสาทก็ไม่ได้กินเมาอาหารก็ไม่มีสุขภาพก็ดีนอนก็พอ เราก็ไม่มีเงื่อนไขอะไรให้ง่วงแต่ทำไมมันง่วงนั้น ตัดสินใจได้ว่าอันนั้นเป็นเรื่องของอารมณ์ ต้องสู้ทุกรูปแบบถ้ามันง่วงด้วยอารมณ์แต่ถ้ามันง่วงด้วยเงื่อนไขของร่างกายสี่ห้าประการต้องตอบสนองแต่ก่อนที่ตอบสนองต้องตรวจสอบให้ดีที่สุด ทดสอบหลายๆครั้งว่าเป็นเรื่องของอารมณ์หรือเป็นเรื่องของความต้องการของร่างกายเนี่ยทดสอบแล้วอ๋อเป็นความต้องการร่างกายไปนอนแบบไม่ต้องลังเลเลย มาพานักปฏิบัติ ดูแลนักปฏิบัติเนี่ยเอามาก็ดูเขาหลายๆครั้งเขาแก้เต็มที่แล้วมันยังง่วงอยู่มาสังเกตว่าตรงนี้แสดงว่ามันเป็นเรื่องของร่างกายที่เขาต้องการผ่อนมาก็จะบอกให้นอน นะที่ก่อนมานี่ก่อนมาแจกคอร์สที่วัดพระธาตุนะ มียายคนหนึ่งอายุเจ็ดสิบกว่าแล้วจะแปดสิบ นั่งท่าไหนก็ง่วง นั่งพิงเสาก็ง่วง นั่งไม่พิงเสาง่วง เดินก็ยังง่วง อ่ะ ยายมานี่ บอกให้ยายมีเตียงนอนซะ <laughs> อ่ะ นอน แต่ว่าก่อนจะนอนสร้างจังหวะสักสองสามรอบนะ ถ้าวางแขนก็หลับไปเลย พอแกนอนไปสักพัก แกตื่นขึ้นมาทีนี้ไม่ไม่หลับเลยทีนี้ทำต่อ อย่างนี้ก็มีเหมือนกันนะ มันมันต้องหาวิธีว่าทำให้ตื่นเนี่ย ง่ายกว่าทำให้หลับ แต่คนส่วนใหญ่นึกไม่ออก เลยก็หลับง่ายกว่าตื่นมันก็เลยยากนะ อันนั้นในการเดินก็เหมือนกันนะ พระพุทธเจ้าตอนที่ไปโปรดครอบครัวนามาคันธิยาเนี่ย ตอนแรกพ่อของนามาคันธิยาไปเห็นพระเจ้า ก็ใส่เป็นท่านเป็นคนรูปหล่อสวยงาม แล้วก็นึกถึงลูกสาวของตัวเอง ลูกสาวของตัวเองเป็นเป็นนางสาวในประจำหมู่บ้านที่สวยที่สุด ก็ว่าเออบุรุษคนนี้ในสมัยนั้นเขาก็ไม่รู้จักพระนะ บุรุษคนนี้น่าจะเหมาะสมกับลูกสาวของตัวเอง ก็เลยกลับไปบ้าน <coughs> ไปบอกให้แม่แต่งตัวให้ลูกสาว จะพาไปพบเจ้าบ่าว เจอละเจ้าบ่าวที่คู่ควรเธอเนี่ย ก็พา นี่ก่อนที่จะ เอ๊ะ เมื่อกี้ยืนอยู่ที่นี่ท่านหายไปไหน เห็นแต่รอยเดินจงกรม ทีนี้นางพรามณีที่เป็นภรรยาเนี่ย เป็นหมอดูเรื่องลายเรื่องลายเท้า ไม่ใช่หมอดูลายมือนะ หมอดูรอยเท้า เออ รอยเท้าแบบนี้ ถ้าคนโทสะจริตเนี่ย รอยเท้ามันต้องหนักส้น คนโมหะจริตรอยเท้าต้องหนักหน้า แต่คนราคะจริตมันมันเว้ากลาง มันเว้าลึก แต่ว่ามันจะเห็นแต่ข้างหน้ากับข้างหลัง แต่ตรงกลางมันจะไม่เห็น แต่คนคนนี้ไม่ใช่นี่ ฝ่าเท้าเสมอเรียบไม่หนักข้างหน้าไม่หนักข้างหลัง ตรงกลางก็ราบหมด ก็เลยบอกให้ผู้เป็นสามีบอกว่าพ่อไม่ต้องไปตามหาบุรุษคนนี้ เพราะเขาไม่มีกิเลสแล้วว่างั้น ถึงเอาไปเป็นสามีได้ก็เลี้ยงลูกเราไม่โตหรอก เพราะเขาหมดกิเลสด้วย <laughs> ทีนี้ฝ่ายพ่อเนี่ยไม่เชื่อนะ ก็วิ่งตามหาเข้าไปไหนกันแน่ เอาไปมาท่านไปยืนอีกที่หนึ่ง ก็พาเข้าไปหา ก็พูดพรรณนาถึงคุณสมบัติลูกสาวตัวเองมีอย่างนี้สวยอย่างนี้ พระพุทธเจ้าท่านก็ตรัสบอกว่าดูก่อนพราหมณ์ ก่อนที่ฉันจะรักหรือไม่รักชอบหรือไม่ชอบ ฉันจะพูดอะไรให้ฟังสักอย่างหนึ่งก่อนหน้าที่ เราจะ ตรัสรู้เนี่ยธิดามาทั้งสามคนนางตัณหาราคานางอรีทั้งสามสวยกว่าลูกของท่านตั้งร้อยร้อยเท่า แล้วก็ ลูกนั้นไม่ได้ครึ่งหรอกแต่ลูกของท่าน เหมือนถุงหนังที่เต็มไปด้วยขี้และเยี่ยวเนี่ยอาตมาไม่ปรารถนาที่จะแตะต้องด้วยเท้าโอ้โหนางมาคันธยานี่ชักดิ้นชักงอเลยนะเป็นสาวสวยได้พูดอย่างนี้ ทีนี้นางภรรยาก็วิ่งหนีเลยแต่ พระพุทธเจ้าต้องการอย่างนั้น แต่เห็นนิสัยของพ่อแม่เนี่ยสามารถบรรลุธรรมได้เห็นธรรมได้บอกก็เลยบอกให้พราหมณ์สองสามีภรรยานั่งฟัง ท่านก็ตรัสเรื่องของ โทษของร่างกาย ว่าร่างกายเรามีโทษเพราะอะไรว่าเพราะเหตุไรผู้หญิง ผู้ชายทำไมคนที่เกิดมาเป็นผู้หญิงทำไมเกิดเป็นมาผู้ชายเกิดผู้หญิงแล้วเป็นอย่างนี้ผู้ชายท่านกล่าวเรื่องนี้โดยละเอียด นะ ก็ปรากฏว่าผู้ที่เป็น สามีภรรยาสองคนได้ดวงตาเห็นธรรมเป็นพระโสดาบัน แต่ลูกนี่โกรธแค้นพระพุทธเจ้ามาก ต่อมาก็อาฆาต สาวกพระพุทธเจ้าคนหนึ่งชื่อนาง สามาวดีเนี่ย ถึงกับจุดไฟเผาปราสาทจนนางสามาวดีกับสนมเนี่ยตายกันเกลี้ยงเลย โกรธขนาดนั้นนะ พ่อนางสามาวดีกับนาง มาคันธยา ที่ว่าต่างก็ได้เป็นต่อมาต่างได้เป็นมเหสีของ พระเจ้าปเสนทิโกศล ใช่พระเจ้าปเสนทิโกศลที่เป็นอุปถากพระพุทธเจ้า ซึ่งเรื่องนี้มันมันยาวมากเรื่องของเรื่องคือว่าไอ้การเดินนี่นะถ้าเดินจงกรมจนขึ้นรอยเรียกว่าเป็น พุทธบาท พุทธบาทที่เราไปเห็นรอยเท้าเจาะนะอันนั้นไม่ใช่ของจริงนะของจริงที่เราเดินจงกรมกับที่นานๆจนรอยทางขึ้นนั่นแหละคือพุทธบาท ทางแห่งผู้รู้สึกตัว รอยพุทธบาทคือทางจงกรมของเราถ้าใคร ไปเดินจงกรมที่ไหนแล้วก็เป็นรอยขึ้นนะแสดงว่าคนนั้นได้ตัวรู้แล้ว เพราะนั้นกลับไปบ้านลองไปเดินดูนะจะเกิดพุทธบาทไหม เดินจนรอยขึ้นนะไม่ได้บาง บางแห่งก็กลัวจะรอยจะไม่เป็นเรื่องก็เอาไม้กวาดไปกวาดให้มันลึกลงไปเอาแต่ความจริงเดินนิดหน่อยได้ไปกวาดให้มันลึกก็เห็นรอยอย่างนั้นไม่ได้ขี้โกงนะฮะ ขี้โกงต้องเดินเอามาก็อย่างนั้นถ้าเดินที่ไหนไม่เป็นรอยขึ้นเอามายังไม่หนีเดินไปตรงนั้นแหละ นะเพื่อที่จะให้ความรู้สึกตัวมันต่อเนื่อง นะนั้นเวลาเดินหนึ่งอย่าคุยกัน สองเดินให้ ก็อย่าไปคิดกังวลว่าคนข้างหน้าคนข้างหลังสามเดินให้สบายๆผ่อนคลาย เพราะในช่วงแรกนี้เราจะเดินแบบ เป็นวงกลมใหญ่ก่อนแล้ววกกลับมา แล้วก็มาเดิน ใต้ถุนแล้วก็นั่งปฏิบัติ จนครบแล้วเราจะขึ้นมานั่งตรงนี้ ตอนนี้เราจะใช้เวลาเตรียมสักสิบนาที เราก็จะ ลุกไปตั้งแถวข้างล่างนะ อ่าคือหมายความว่าตั้งแต่ออกประตูนี้ไปก็ตั้งแถวเลยนะตั้งแถวข้างล่าง พร้อมเนาะโอเคตอนนี้ลุกขึ้นครับเอาของทุกอย่างไว้ตรงนี้เดี๋ยวเรากลับมาตรงนี้ใหม่ เป็นภาค